วันนี้มาดูหมีแพนด้ากันครับหมีแพนด้าถ่ายเซลฟี่ คนเยอะมาก ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศา กำลังเย็นดีเลย อ่า พี่มีความสุขเหลือเกินนะ เมื่อไหร่จะถอดแว่นถ่ายรูปสักที เห็นใส่แว่นตาดำตลอดเลย หมีแพนด้าถ่ายเซลฟี่ ตัวใหญ่เหมือนกัน แต่เขาบอกสร้างมาประมาณ สิบ ปีแล้ว ตอนนี้ ขนเริ่มดำแล้วครับ
เขาบอกว่าไม่มีเวลาอาบน้ำมัวแต่ถ่ายเซลฟี่ สีเลยดำ ค่อนข้างสกปรก มาตรงนี้ก็ต้องมาถ่ายเซลฟี่กับหมีแพนด้าหน่อย ตัวมันใหญ่มากๆเลยครับ
วันนี้มาทานข้าวเที่ยง โอ้โห เขาตั้งแถวต้อนรับกันเลย ประทับใจมากๆเลย ก็บอกให้ถ่ายรูปได้ด้วย โอ้โห สุด
มารู้ตอนหลังเขาไม่ได้ต้อนรับเรา เขามีบุคคลสำคัญมาเยี่ยม
ๆ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากๆเลย กลางภูเขา ตอนนี้อุณหภูมิก็ค่อนข้างเย็น ความสูงประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร จากระดับน้ำทะเล เขาบอกออกซิเจนค่อนข้างเบาบาง ต้องวันนี้มาเที่ยวหมู่บ้านทิเบต หมู่บ้านหยาหลงฮาเต๋อ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วย สวยมากๆเลย อ่า เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สิบสอง องศา อ้าว กำลังเดินไปเที่ยวกัน เขาบอกเดินไปประมาณ สี่ห้าร้อย เมตร มันจะสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าสวยขนาดไหน ใบไม้เปลี่ยนสี อ่า หมู่บ้านหยาหลงฮาเต๋อ โอ้โห เหมือนเทพนิยายเลย แต่จริงๆแล้วคนเขาอยู่จริงๆนะครับ ซ้ายมือกับขวามือนี่ก็เป็นบ้านที่เขาอยู่ เป็นชาวทิเบต สวยมากๆเลย โอ้โห ช่วงนี้มันใบไม้เปลี่ยนสีด้วย สวยมาก อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ ข้างบนสวย สวยมากๆเลย
บ้านชาวทิเบต สวยงาม ลวดลายละเอียดยิบ
ถ่ายข้างทาง ก็สวยมากๆเลย น่ามาอยู่จริงๆ นี่เขา เอาพริกไว้ที่หน้าบ้าน โอ้โห สวยมาก แล้วก็หน้าบ้านเขานะครับ เขาจะปลูกผักด้วยนะครับ คงเอาไว้กินเองดะ มีพวก ส่วนมากจะเป็นกะหล่ำต้นหอมอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย
วิวสวย
รูปนี้คือของจริงนะครับ สวยมากๆ ตอนนี้ กำลังเดินกลับ แต่เดี๋ยวจะไปเข้าอีกซอย ตรงนั้นก็สวยเหมือนกัน กำแพงบ้านเขาตกแต่งสวยงามมากๆเลย รายละเอียดเยอะมากๆ สวยจริงๆ นี่ บ้านเขาตกแต่งสวยจริงๆ สวยทุกมุมเลย ท้องฟ้าก็สวย แต่เสียดายช่วงนี้ แดดเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่า ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ถ้าอย่างนั้นจะสวยกว่านี้อีก เดินลงไปเที่ยวต่อเขาบอกข้างล่างสวยกว่านี้อีก อ่า เราก็ลองไปดูกัน อากาศก็ดี เดินเล่นเพลินเลย โอ้โห หมู่บ้านชาวทิเบต หยาหลงฮาเต๋อ สวยจริงๆ สุดประทับใจ นั่งรถมาเหนื่อย ตอนนี้หายเหนื่อยแล้วครับ อันนี้เดินมาตามตรอกซอกซอย ก็สวยนะครับ ทุกบ้านเขาจะมีไม้ น่าจะเอา เอาไว้เป็น เชื้อเพลิงหน้าหนาว สวยจริงๆ
การหมุนวงล้อคือการสวดมนต์ ของชาวทิเบต เขามีความเชื่อแบบนี้ ผมก็เลย หมุนด้วยเพื่อเป็นโชคลาภและเคารพในสถานที่ของเขาครับ
โอ้โห ใบไม้นี้ สีแดงแบบไม่มีสีอื่นเจือปนเลยครับ อันนี้เขากำลังหั่นเนื้อจามารีแล้วก็เสียบไม้ สามไม้สิบ ผมสั่งไปสามไม้ใส่มาล่า อ่าอันนี้กำลังย่างอยู่เลยครับ โอ้โห อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้
สงสารน้องจามรีก็สงสาร แต่เราก็หิวด้วย